สวัสดีครับพี่น้องป้องไปมื้อนี้มาพบกับบ่าวแชมป์เมืองอุดรอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้มาแบบอากาศกำลังเย็นสบายเลยครับเด้ออากาศกำลังเย็น มื้อนี้เราก็ได้เมนู สุกี้หม่าล่านะครับผมมื้อนี้สุกี้หม่าล่า จูบะ ในสุกี้หม่าล่าแซ่บๆครับ กับบรรยากาศที่ลบสององศานะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ มาครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมื้อนี้มากินกันเลยครับพี่น้อง ก่อนที่ไปกินก็ขอแก้ เพื่อได้อรรถรสในการกินจังหน่อยนะครับเด้อ อืออ่า มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม เนื้อนี่เป็นเนื้อสันคอหมูสไลด์เด้อพี่น้องเด้อ สันคอหมูสไลด์แซ่บๆครับกับน้ำซุปน้ำจิ้มหม่าล่า โดนๆกินเถอะครับพี่น้อง จุ่มแบบช้ำๆเลยจุ่มแบบช้ำๆเลย เรียบร้อย นี่ครับน้ำจิ้ม อืมเบิ่งครับ ดูครับมาครับ อือหือ อือหือ อร่อยมากครับอร่อยมาก ผักข้างเลยครับขาดไม่ได้ครับนี่ เห็ดเข็ม ลงไป ผักเขาเอิ่นบางอย่างนี้กวางตุ้งปะ
ของเจนี่ล่ะ
กวางเตี้ย ใส่ผักครับ มาลองกินนี่เบิ้งครับมัน ตับสดๆครับตับสดๆมาลองดู หอมครับ หอมน้ำซุป ลงไป บสุกหลายนะครับเราจะทำไม่สุกเยอะนะครับมันสุกเยอะมันจะเหนียว โอเค อ้าว หลุด โอเค ได้แล้ว มาพี่น้องมา ตับครับ นี่ ช้ำๆครับช้ำๆ มันโสภา อ่า นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย โดนๆกินเทื่อครับ กินดูบ่ได้ดอกนี่ มันแซ่บมันนะกินดูบ่ได้ดอกมันแซ่บมันแซ่บ เอาอีกจักตอนเนาะพี่น้องเนาะ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี บ่าวแชมป์เมืองอุดรเลยนะครับคำนี้ บ่ต้องบ่หลายพี่น้อง บ่ต้องบ่หลาย ยัด อื้อหือ ผักน้ำครับผักน้ำ เพิ่มสุก จับ เอาละครับพี่น้องครับนี่ก็ทำนี่ละประมาณนี้แหละครับนี่ เมนูนี่ถือว่าเด็ดนะครับเด้อผู้ใดบ่เคยกินซื้อมากินลองมั้งครับกับเมนูสุกี้หม่าล่าครับผมสวัสดีครับ <laughs>
โอ